สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์มาใหม่ครับ แบรนด์การ์ดจอนำเข้าโดย WPG แบรนด์นี้มีชื่อว่า Manli นะครับ จริงๆแล้ว Manli เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีการทำตลาดในประเทศไทยเมื่อเป็นหลายสิบปีก่อนนะฮะ ถ้าจำกันได้ก็จะมีแบรนด์อย่าง Manli Galaxy นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น Galax ไปแล้ว แล้วก็ Spark นะครับที่เป็น Sparkle ไปแล้ว ครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งแล้วก็ดูการกลับมาของเขาค่อนข้างน่าสนใจนะครับตั้งแต่ดีไซน์ของหน้ากล่องการ์ดจอที่เราได้รับมาแล้วนะครับ ดูพรีเมียมดู high-end ดีทีเดียวนะฮะ เพราะว่าต้องบอกกันก่อนเนาะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแบรนด์ที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่มันจะเป็นแบรนด์ในระดับคุ้มค่าอะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้ดู high-end ขึ้นมานะครับ โดยเจ้า 3070 Ti จาก Manli ตัวนี้หน้ากล่องของเขานะฮะ ก็จะมีเป็นลักษณะคล้ายๆกับสายฟ้าไหม แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว RTX 3070 Ti ระบุเอาไว้เขียนไว้ตรงนี้สีเขียวๆตามสไตล์ NVIDIA นะครับ แล้วก็จะมีกระดาษหุ้มตรงนี้มานะครับ ระบุเอาไว้ว่าเป็นรุ่น Gallardo Feeling ก็จะอารมณ์ประมาณกรีกโรมันอะไรแบบนี้เนาะดูสวยดีเป็นลายประมาณหินอ่อนพรีเมียม high-end เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้ากระดาษหุ้มตรงนี้ออกก่อน เห็นโฉมหน้าของตัวการ์ดกันเต็มๆแบบนี้นะครับ เป็นลายสายฟ้า ด้านหลังเองนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวสเปค requirement ต่างๆ ระบุเอาไว้นะครับ เช่นตัวการ์ดตัวนี้จะรองรับ Ray Tracing นะครับ มี Tensor Core ต่างๆ รองรับ PCIe Gen 4 DirectX 12 นะครับ GeForce Experience ต่อจอได้แบบ 4K 120 Hz รองรับ HDR มี HDMI 2.1 นะครับ และแน่นอนว่าตัวการ์ดตัวนี้ด้วยความที่เป็น 3070 Ti นะครับเขาก็จะรองรับฟีเจอร์แบบอัดแน่น แล้วก็เล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวกล่องเองเนี่ย มาในโทนสีขาวๆ ตัดด้วยสีฟ้าดูดีทีเดียวนะครับ กล่องนะฮะดูแข็งแรงแล้วก็หนักแน่นดีทีเดียวนะครับ เปิดตัวกล่องมาดูกันนะครับ มาดูตัวการ์ดด้านในกัน แพ็กเกจด้านนอกว่าดีแล้วด้านในจะเป็นอย่างไร แกะยากเหมือนกันนะเนี่ยแน่นมาก ว้าวนี่แพ็กเกจด้านในนะครับก็จะเป็นฟองน้ำกันกระแทกมานะครับ เป็นโฟมกันกระแทกมาแบบนี้ ตัวการ์ด ยาวทีเดียวนะครับ แต่จะไม่มีอุปกรณ์ อะไรมานะครับในตัวกล่องเลยนะ มีตัวการ์ดโดดๆมา 1 ใบนะครับ กล่องด้านในเป็นกล่องสีขาวนะฮะไม่ได้เป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลนะฮะก็ดูโอเคอยู่ไฮโซดีนะครับ แถมมีไอตัวตรงนี้ด้วยผมชอบมากเลยเป็นกระดาษที่เป็นกรอบด้านนอกของเขาอะ เท่อะ สำหรับตัวการ์ดเองนะครับ เดี๋ยวมาดูมายนโฉมกันสิอยู่ในซองกันไฟฟ้าสถิตนะครับ ตัวการ์ดเองค่อนข้างหนายาวและใหญ่ทีเดียว เดี๋ยวเรามาแกะกัน เปิดซิง Manli เฮ้ย สวยอะ ตัวการ์ดนะครับ มาเป็นเขาเรียกว่าชุดเกราะนะครับ หน้ากากของชาวโรมันเลยนะ แบบนี้เลยอารมณ์แบบเหมือนดูหนังเรื่องสปาร์ตันนะฮะกรีกโรมันอะไรแบบนั้นตรงนี้เป็นนักรบนะครับ ตัวการ์ดนะครับก็จะมีพัดลม 3 ตัว พัดลมทั้งหมดจะเป็นขนาด 100มิลลิเมตรหรือ 10เซนติเมตรนะครับ แบบนี้ 3 ตัวนะครับ กรอบนะครับจะเป็นกรอบพลาสติกสีที่ทำมา feel คล้ายๆกับสีเทาๆนะครับ อารมณ์เหมือนสีรถยุคใหม่อ่ะ พวก Honda City ยุคใหม่ที่จะทำสีออกแนวเทาๆ แบบนี้ดูสวยดีนะ ไม่เหมือนกับหลายๆแบรนด์นะครับที่จะทำสีแบบเดิมๆมาก็คือสีดำสีขาวอะไรแบบนี้ตัวนี้ทำสีมาได้แตกต่าง มีแถบเส้น RGB อยู่ด้วยกัน 4 แถบตรงนี้จะเปล่งประกายเวลาเสียบเข้ากับตัวการ์ด แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งไฟ RGB ได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของโลโก้ GeForce RTX ตรงนี้ก็เป็นไฟเปล่งประกายเหมือนกัน เวลาเสียบตัวการ์ดเข้าไปในเครื่องแนวนอนนะครับก็จะเห็นไฟตรงนี้ แต่ถ้าเสียบตัวการ์ดแนวตั้งก็จะเห็นเป็นใบพัดลมแบบนี้นะครับ ตัวการ์ดเองนะครับต้องการไฟเลี้ยง 2 หัวนะครับเป็น 8 pin นะครับ PCIe จำนวน 2 หัวตรงนี้นะครับต้องต่อให้ครบนะฮะไม่งั้นจะเปิดใช้งานไม่ได้ สังเกตดูในเรื่องของชุดระบายความร้อนนะฮะเป็นตัว heat pipe แล้วก็ตัว heat sink นะครับ heat sink เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาตึบเลยนะครับแล้วก็จะมี heat pipe นะครับที่คอยดูดความร้อนออกมาเนี่ยอยู่ด้านในจำนวนทั้งหมดด้วยกัน อยู่ข้างในจำนวนด้วยกันทั้งหมด 6 เส้นด้วยกันนะครับพาดผ่านระบายความร้อน แล้วก็มีตัวพัดลมเป่าไล่ลมร้อนออกนะครับ ด้านหลังของตัวการ์ดเองก็จะเป็น backplate อลูมิเนียมนะฮะมีการตัดลวดลายสวยงามทีเดียว แล้วก็มีการเจาะร่องเอาไว้เพื่อระบายความร้อน มีแถบสีขาวแบบนี้ด้วยนะครับ เสริมความสวยงาม แล้วก็จะมีแน่นอนครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้แปะเอาไว้ว่าห้ามแกะนะ จะหมดประกันนะครับ ประกันของตัวการ์ดตัวนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ปีนะครับ เป็นประกันของ WPG Thailand นะครับ ในฝั่งของการเชื่อมต่อนะครับ บริเวณด้านหลังของตัวการ์ดก็จะมียางกันฝุ่นมาให้ตรงบริเวณพอร์ตที่เป็นตัว HDMI แล้วก็ Display Port นะครับ ให้ดูกันนะครับ พอร์ตตรงนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 4 พอร์ตนะครับ เป็นมาตรฐานของการ์ดจอค่ายเขียวนะ ประกอบไปด้วย Display Port 3 พอร์ตนะครับ และ HDMI 1 พอร์ต Display Port นี่ก็จะเหมาะกับเอาไว้ต่อพวกที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วน HDMI ก็เอาไว้ต่อทีวีได้ 4K 120 Hz ได้นะครับ ตัวการ์ดกินพื้นที่อยู่ประมาณสัก 3 สล็อตนะฮะ ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ยาวทีเดียวสำหรับในเรื่องของความยาวตัวการ์ดเดี๋ยวไอ้บิ๊กจะขึ้นไว้ให้ดูด้านล่างนะครับสเปคตัวการ์ดใครที่จะใช้เจ้าตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยต้องวัดให้ดีนะครับว่าเคสของเราใส่ได้หรือเปล่าบางคนเป็นเคสแบบ Micro ATX นะครับบางคนใช้เคสแบบ Mid Tower อาจจะบางรุ่นอาจจะใส่ไม่ได้เนาะแต่ในเรื่องของความหนาของตัวการ์ด แต่ในเรื่องของความสูงของตัวการ์ดตัวการ์ดไม่ได้สูงมากจะออกแนวไปทางยาวนะครับถ้าดูกันจริงๆเนี่ย PCB ของตัวการ์ดมีแค่นี้เองนะครับที่เหลือจะเป็นในเรื่องของการเสริมเพิ่มเติมการระบายความร้อนดังนั้นถ้าดูด้วยตาและวิเคราะห์ด้วยใจนะฮะจะสังเกตเห็นว่าการระบายความร้อนน่าจะดีมากๆเลยแหละตอนใช้งานจริงนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะฮะของการเสียบเวลาเสียบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ PCIe 4.0 x16 นะครับสามารถใช้กับเมนบอร์ดได้ทุกรุ่นนะฮะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเมนบอร์ดนั้นๆเนี่ยรองรับ interface ที่เป็น PCIe ในเวอร์ชันอะไรถ้าเป็นเมนบอร์ดยุคเก่าที่เป็น PCIe Gen 1 Gen 2 Gen 3 มันก็จะลดหลั่นกันลงไปในเรื่องของ bandwidth นะครับแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการ์ดนะครับ PCB ด้านหลังนะครับแล้วก็ PCB ด้านหน้าของตัวการ์ดก็จะเป็น PCB สีดำสวยงามทีเดียวหน้าตาถือว่า โดดเด่นแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งตัวพัดลมแบบนี้ เดี๋ยวเรานะครับไปลองใช้งานกันในฝั่งของการเล่นเกมกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าประสิทธิภาพของเขาจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวบิ๊กจะลองต่อไฟ RGB แล้วก็จะเปิดตัวการ์ดให้ดูครับว่าเวลาอยู่บนเครื่องแล้วมันจะเท่แค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์การ์ดจอที่น่าสนใจแล้วก็พัฒนามาได้ค่อนข้างดีนะครับ ลืมไปเลยอะในอดีตว่าเป็นแบบการ์ดจอตัวเริ่มต้นตัวคุ้มค่าอะไรแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้ามีมาขายในประเทศไทยแล้วราคาสมเหตุสมผลนะผมว่าขายดีอยู่แล้วนะครับ เพราะหนึ่งเลยคือในเรื่องของการระบายความร้อนก็ทำได้ดีนะครับ ตัวประสิทธิภาพเองกับชิป RTX 3070 Ti ที่มีตัว CUDA มากถึง 6,144 ยูนิตก็แรงและเร็วมากๆ ตัวแรมของตัวการ์ดจอเองที่เป็นแรม 8 GB GDDR6X ก็โอ้โห ช่วยในการเล่นเกมที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ เช่นเกมที่ปรับ 2K เกมที่ปรับ 4K ต่างๆ ได้อย่างลื่นไหลและพลิ้วไหวทีเดียวเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องจับตามองให้ดีก็คือว่าถ้า ต้องจับตามองให้ดีกันก็คือว่าจะมีขายหรือเปล่านะครับ ถ้าหาซื้อกันได้ง่ายๆ ยังไงผมว่าหมดแน่นอนแป๊บเดียวก็หมดนะครับ หน้าตาเองก็สวยงาม การระบายความร้อนเองก็ใช้ได้นะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ WPG ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อตัวการ์ดจอ RTX 3070 Ti ในรุ่น Gallardo นะครับจากทาง Manli มาให้ได้ลองกัน เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามไปถามหาเรื่องของลิงก์เรื่องของวาร์ปการสั่งซื้อมาให้อีกทีนึง แล้วเดี๋ยวถ้าได้จะเอามารีบแปะใต้ description กันเลยนะ รอติดตามกันได้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจดีทีเดียวนะครับสำหรับ Manli GeForce RTX 3070 Ti ในรุ่น Gallardo ตัวนี้ แถมที่สำคัญนะฮะ RGB ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้สวยงามมาก ลองดูตรงนี้กันแล้วลองนึกซิว่าเอ๊ะมันคล้ายๆกับรุ่นไหนยังไงหรือเปล่าของแบรนด์ที่ดัง ๆ อยู่ในปัจจุบันนะ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกคล้ายคลึงมากเลยนะครับ แต่มันเป็นแบบย่อส่วนมานะฮะ ไฟตรงนี้สวยมาก ปรับสีได้ด้วยผ่านซอฟต์แวร์ของ Manli เองนะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเจ้าการ์ดจอตัวนี้ ในครั้งหน้าอยากรับชมรีวิวตัวไหนอย่างไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์แล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ